สบายดีสบายดีสบายดีปีเมอร์เนาะทุกคนมื้อนี้มาพบกับน้องตุ๊กในช่อง SaoXamnuea channel เนาะน้องตุ๊กพาไปเที่ยวเนาะมื้อนี้น้องตุ๊กพาไปเที่ยว เมืองแอดเนาะทุกคนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิไปเที่ยววันหนึ่งเนาะมานำจุอายเขา มื้อนี้น้องตุ๊กก็เลยมา จุอายเขามาจอดแวะอยู่อั่นแถวเดินบินหนองข่างเนาะน้องตุ๊กพาไปเบิ่งวิวเนาะทุกคน อันนี้คือเดินบินหนองข่างเนาะทุกคน
เย้ซีโอ ตู้เขาชอบโซยูทูบเลยเย่ ตู้เขายูทูบ
อ้าว เออปินเออจิน
อยากเหนื่อยก็ดัง
<laughs> แปลงนำทางไปเลยแปลง
มาเด้อ
แปลงกลับมาเลย
อะไร
คอยเนอร์ <laughs> หนึ่งหมื่นโลก นำมาเด้อเด้ นำมาเที่ยวเด้อ
นะ แม่ทาง
คิว
วิวสวย วิวสวย
วิวสวย โอ้วิวงามเนาะทุกคนนี่ สนามบิน สนามบินหนองข่าง แบงนำเสนอไอ้ตุกดู <laughs> อ่ะอันนี้ร้านอันน้องตุกเนาะ ไป ลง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  ขอตัวลงข้างในกันเนาะทุกคน
ทุกคนนี่คือสนามบินหนองค้างเนาะทุกคน น้องตุ๊กมาเที่ยวกับจุอายเขามาแต่เวียงเนาะมาต่อน้องตุ๊กอยู่บ้าน อันการเดินทางของเราแม่นเดินทางมาแต่ซำเหนือไปหาเมืองแอดแม่นประมาณห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรเนาะทุกคน อันใช้เวลาขี่รถก็ประมาณสองชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะเพื่อจะฮอดอันบ่อนที่เราจะไปเกือปลาหรือว่าบ่อนที่เราจะไป ไป หลิ้นหั้นเนาะทุกคน เราจะไปหาดแย้แล้วก็ไปเกือปลาอยู่น้ำแอดเนาะทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวนี้เรามาหอดแล้วเนาะทุกคน มาหอดครัวน้ำแอร์เราจะไปเกลือป่าเนาะทุกคน เป็นไงเด้อมามารถปะ
ผมมาโอเคอยู่
โอเคอยู่อ่ะ ป้าไปเกลือป่าไปไอ้แปง
ทุกคนวันที่น้องตุ๊กมานี่แม่น ขึ้นกับเมืองแอดเนาะทุกคนเป็นขัวอูเมืองแอดเนาะทุกคน มันจะมีป่าหลายๆที่เพิ่นสงวน แต่ว่าป่านี่เป็นป่าธรรมชาติเนาะจะเป็นป่าผงป่าเต็ดช่วงนี้น้ำแห้งเนาะทุกคน สังเกตได้น้ำแห้งแล้วก็ขุ่นบ่รู้ว่าสิเห็นปลาบ่แต่น้องตุ๊กว่ามันหลายเนาะแต่ปลานี่เป็นป่าธรรมชาติที่เพิ่นอนุรักษ์ไว้รักษาไว้เนาะบ่ให้หา แต่ว่าคันว่ากายเขตนี้ลงไปสามารถหาปลาได้เนาะทุกคน เพิ่นสงวนและรักษาอนุรักษ์ไว้เนาะ แล้วนี่ปลานี่แม่นปลาธรรมชาติล้วนๆปลาแบบตัวใหญ่เลยทุกคน ตัวใหญ่ใหญ่ ตัวเยอะๆนะ ประมาณสองสามโลพู้นเบาะ โตใหญ่กว่านั้นก็มีอีกเนาะ น้องตุ๊กมาชุดนี้น้ำแห้งเนาะ น้ำแห้งแล้วก็คนมีเด็กน้อยเล่นน้ำด้วยเนาะทุกคน เล่นน้ำสงกรานต์ แต่ว่าบ่มีคนรดน้ำตุ๊กเนาะ บ่มีคนสาดน้ำตุ๊กเลยไปอั่นเมืองแอดนี่นะ แล้วออกถ้าเกลือปลาให้อาหารปลาแล้วล่ะสิพากันว่าสิไปเลาะอยู่อั่นอยู่เชียงค้อแล้วก็สิไปหาดแง น้องตุ๊กเว้าผิดเนาะว่าสิไปตาดแงตอนนั้น แต่ว่าอั่นน้องตุ๊กไปหั้นมันเป็นหาดเนาะทุกคน สิสิออกจากนี้ไปมันเป็นหาดเนาะทุกคน นี่ให้อาหารปลานำกันทุกคนมาเด้อมาให้อาหารปลานำกัน โตใหญ่ๆเนาะทุกคน แต่ว่าน้ำขุ่นเนาะ เพราะว่าสองสามมื้อก่อนหั้นฝนตกเฮ็ดให้น้ำแอดขุ่น แล้วก็บ่เห็นบ่เห็นปลาปานใดเนาะทุกคน เกลือปลา แต่ปลาหลายอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่ากล้องน้องตุ๊กสิจับได้บ่หั้นนะ แต่ก็เห็นมันหลายอยู่เนาะน้องตุ๊กเกลือปลา มาให้อาหารปลา มาเที่ยวกับเอื้อยกับอ้ายเนาะ เอื้อยอ้ายนี่แม่นอั่นเอื้อยอ้ายที่น้องตุ๊กอยู่นำอยู่เวียงเนาะทุกคน จะแม่นอ้ายอ้ายลูกป้าลูกลุงแล้วกับเอื้อยไผเอื้อยเพ้อเนาะทุกคน เพราะพะเพิ่นมาเที่ยว เพิ่นมาเที่ยวแล้วเพิ่นก็เลยโทรหาน้องตุ๊กว่าไปนำบ่ไปอั่นเมืองแอดนี่นะ เออน้องตุ๊กก็ว่าไป อยากไปอยู่อยากไปเกลือปลา <laughs> ไปเบิ่งตัวปลาพาทุกคนมาเบิ่งปลานำว่าซั้น ปลานี่ก็หลายหลายทุกคน ปลาธรรมชาติล้วนๆเลยนะทุกคน ประมาณสองสามโล น้องตุ๊กก็อยากเห็นแจ้งๆแหน่เด้ อยากถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแบบแจ้งๆ แต่ว่ามันอันนั้นนะ มันน้ำขุ่นมันเลยบ่เห็น นี่ ตัวปลาหลายหลายทุกคนเอ้ย อากาศอยู่เมืองแอดนี่แม่นจะต่างจากอยู่ซำเหนือเนาะ อากาศอยู่เมืองแอดหรือว่าเมืองเชียงค้อสบเบานี่จะแม่นอากาศร้อนคล้ายคือกับอากาศอยู่เวียงทุกคน เป็นอากาศร้อนร้อนเพิ่นสามารถอั่นเฮ็ดนาแซงได้เนาะทุกคน สามารถเฮ็ดนาแซงได้ ตอนนั้นทางทางมาหั้นน้องตุ๊กเห็นนาคันไดแล้วก็นาอันน้องตุ๊กบ่ได้ถ่ายเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กเมารถ <laughs> น้องตุ๊กเมารถเองก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายอั่นวิวแคมทางตอนลุกซำเหนือมาฮอดอั่นเมืองแอดให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เพราะว่าทางอั่นทางมันก็ไกลเดะแล้วก็ทางมันโค้งเนาะ น้องตุ๊กก็เลยว่าเมารถน้องตุ๊กก็เลยว่าบ่ได้กินยาห้ามฮากแด่แล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายอั่นมาให้ทุกคนเบิ่งจากวิวอั่น ธรรมชาติแคมทางเนาะ แต่ก็มีถ่ายแคปบางบางช่วงที่เอาลงเฟซหั้นเนาะ แต่ว่าน้องตุ๊กก็สิเอารูปนี้ใส่ในคลิปนี้ให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะ เพราะว่าบางบ่อนมันก็งามทุกคน เป็นทุ่งนาเขียวๆ พอดีข้าวตั้งสุมนี่แหละ งาม เพราะว่าอยู่สามเมืองเล็บหมานี่เพิ่นฮ้องว่าสามเมืองเล็บหมาเนาะทุกคน เมืองแอด เชียงของ สบเบานี่เพิ่นฮ้องว่าสามเมืองเล็บหมา นี่ แล้วก็อากาศมันก็ร้อนคล้ายคืออยู่อยู่เวียงเนาะ อันเมืองแอดนี่จะมีด่านด่านติดกับเวียดนามเนาะ คือด่านเชียงเขือง ด่านเชียงเขือง แล้วก็สบเบาก็มีอันด่านติดกับเวียดนามเนาะทุกคน มีหลายๆด่านที่ติดกับเวียดนาม ถ้าถ้าอั่นโควิดหายนี่น้องตุ๊กก็สิพาทุกคนไปเลาะข้ามฝั่งไปเลาะทางเวียดนามเลยเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าขอช่วงนี้โควิดก็ยินข่าวอยู่เนาะว่าอั่นโควิดนี่แพร่หลายอยู่ น้องตุ๊กก็ย้านอยู่เนาะ แต่ว่าทุกคนต้องดูแลตัวเองแหน่เด้อ safety ตัวเองแหน่เด้อ ป้องกันไว้เพื่อบ่ให้มันเกิดเนาะทุกคนเนาะ เราต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเนาะ พากันมาเที่ยว น้องตุ๊กพาทุกคนมาเที่ยวเมืองแอดละเด้อ แต่ก็บ่ได้ไปหลายบ่อนเนาะ เพราะว่ามานำอ้ายและก็เอื้อย
มาอีแปงอ่ะ
เออทีมลงกินจ้ะทีมลงกิน
เด้เด้ข้างๆกันดิ
ว้าวตัวเยอะๆ
เดี๋ยวแล้วเขาจะพูดจิ้มเนี่ยเดี๋ยวกันไก่ลงมา
ขอเชิญ
เอาหลายๆแล้ว
ถ่ายรูปได้ไหม
มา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 
โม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 
โอ้ข้างๆอ่ะเนี่ยโอ้
บุญจันทร์บุญจันทร์เห็นนี่
มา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 
สองวิธีมาร้อยแล้วแหละไอ้นั่น โจมเอาก็ได้ตัวนี้นะดี
อย่าง
ควายได้แปลกเออปิ้นนี่ข้อมเอ
นี่เอ๋นี่
พี่ลูกเกียงอยู่
เห็นดีเนี่ยอยู่นี่ แต่แบบบุตัวเยอะเถาอยู่นั่นเนาะ
พี่ลูกเกียงอยู่อาหารของมัน
เอาไป ทุกคนเดี๋ยวนี้ค่ะก็สิออกไปตาดแง่เนาะทุกคนเฮามาเกลือปลาแล้วแล้วน้องตุ๊กก็สิพาทุกคนไปลินตาโต้เนาะทุกคน ป่าหันเพิ่นสงวนเนาะเป็นป่าธรรมศาสตร์ที่เพิ่นสงวนไว้เนาะทุกคน มีแต่ป่าธรรมศาสตร์ทั้งนั้นเนาะ
ทุกคน เราก็สิออกจากอันວັງສະຫງວນໄປຫາຫາດແຍ່ຫັ້ນแม่นประมาณสองกิโลเมตรเนาะทุกคน สองกิโลเมตร แล้วกับอันนี่ทุ่งนา ทุ่งนาแซงเพิ่นก็พอดีข้าวตั้งสุมกำลังเขียวงามเลยเนาะทุกคน อันส่วนที่ลงไปหาดนั้นแม่นน้องตุ๊กจิบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ เพราะว่ามีหลานมานำสองสามคนต้องเบิ่งหลานแล้วก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าเล่นน้ำย้านหลานตกน้ำหั้นนะ ย้านหลานล้มอยู่น้ำแล้วลุกบ่ได้ก็เลยว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะทุกคน ก็สิแวะกินข้าวหน่อยหนึ่งแล้วก็สิออกไปเชียงของ
ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็มาฮอดอันฮอดเมืองเชียงของเนาะแล้วมามารับหมู่อั่นของอ้ายแต่ว่าเขาเจ้าว่าสิลิ้นอยู่นี่หน่อยหนึ่งก่อน อันโตที่ว่าน้องตุ๊กว่าตาดตาดแง่หั้นบ่แม่นตาดเนาะมันเป็นหาดหาดแง่ออกจากวังสงวนไปก็ประมาณสองกิโลเมตรเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็มาลิ้นแถวเมืองเชียงของเนาะทุกคน อยู่ตัวเมืองเลยเดี๋ยวนี้
เอาเลยนะเอาไปดูความเรื่องยกจอก ไอ้นกไอ้นก คนลงยกจอก
อันน้องตุ๊กก็สิขอตัวไปลิ้นก่อนเนาะเพราะว่ามานำจุอ้ายจุเอื้อยเนาะบ่บ่ได้ นั่นปานใดแล้วก็เกรงใจเขาเจ้าแด่ก็เลยว่าสิขอตัวไปลิ้นก่อนเนาะคลิปนี้น้องตุ๊กก็สิขอลาไปก่อนเท่านี้เนาะทุกคน ขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามน้องตุ๊กเด้อขอบใจพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนค่ะมาเบิ่งนะคะมากดติดตามน้องตุ๊กเนาะบ๊ายบาย เดี๋ยวไปลิ้นก่อนเด้อว่าตอนกลับน้องตุ๊กสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะทุกคน